กระติกตัวนี้ก็จะเป็นสิบลิตรนะคะแล้วก็บานจะเป็นสไลด์ตัวนี้ก็จะขายในออฟฟิศทั่วไปเยอะ อันนี้ก็จะมีถังน้ำคว่ำขึ้นข้างบนได้ถ้าตัวกระติกของเขาเองจะจุได้เก้าลิตรแล้วก็เป็นตัวกดตัวนี้ปากก็จะเปิดเปิดแล้วก็เอาถังน้ำคว่ำคว่ำลงมาได้นะคะ ก็จะเป็นสำนักงานใช้เยอะ แล้วก็อีกตัวตัวนี้ก็จะเป็นสิบสามลิตรตัวนี้จะมีไซส์สิบสามลิตรสิบหกลิตรแล้วก็จะมีก๊อกคู่นะคะที่เป็นสองถังสองก๊อกตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่ซื้อจะเป็นกลุ่มที่ว่าใส่ชามุกใส่อะไรพวกนี้ค่ะเพราะข้างในเป็นอลูมิเนียม งานค่อนข้างจะดีแล้วก็อย่างลูกค้าที่ซื้อแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำค่อนข้างเยอะนะคะถ้ารูปแบบการจัดส่งอะไรยังไงก็ลูกค้าสามารถจะเช็คตามพื้นที่ได้ ว่าลูกค้าอยู่ยังไงแล้วก็โทรศัพท์มาสอบถามได้บอกนิดนึงเพราะว่าใบสองใบไว้ไว้ว่าเราจะส่ง ส่งลักษณะยังไงแต่ตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่าคือขายค่อนข้างเยอะอันนี้ก็จะเป็นกระติก cooler กระติกแบบของเด็ก อันนี้จะเป็นยี่สิบสามลิตรเก็บร้อนเก็บเย็น มีสีเงินกับสีทองปากกว้างตัวนี้ก็จะเป็นในออฟฟิศในสำนักงานจะซื้อเยอะในโรงงาน ตัวนี้จะเป็นล้อลากสี่สิบลิตรนะคะ ก็ใส่น้ำแข็งได้ประมาณยี่สิบกิโลมีสีน้ำเงินกับสีแดง นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขายค่อนข้างเยอะจะเป็น ตัว เป็นล้อลากเหมือนกระเป๋าอะค่ะ ความจุประมาณยี่สิบแปดลิตรตัวสีส้มถ้าในถ้าในเว็บไซต์จะเป็นสีน้ำเงิน ก็จะมีสีส้มกับสีน้ำเงินจะเหมือนเหมือนล้อลากอะค่ะกำลังน่ารัก สอบถามเพิ่มเติมอีเมลสอบถามขอใบเสนอราคาได้นะคะมีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะสวัสดีค่ะ